ถึงลังเลเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้ลังเลคือแบบมันเปรี้ยงมันปังมาก
ลังเลก็จะสู่2 ล้านวิวแล้วครับ ก็ขอบคุณแฟนๆแล้วกันที่ให้การ support แบบทุกๆเพลงเลยไม่ว่าจะเป็นแบบตั้งแต่แบบ I Do It How You Like It Fire Boy จนมาถึงเพลงลังเลก็ดีใจมากๆที่แบบเหมือนเขาก็ให้การ support กันก็เป็นอีกแบบอีกแนวหนึ่งที่พี่ยังไม่เคยทำ
จริงๆคือไม่ธรรมดาตรงที่ว่าได้เป็นเพลงแบบติดยอดวิวอันดับหนึ่งของ YouTube เลยนะปัจจุบันค่ะ
ครับผมก็ดีใจดีใจมากครับขอบคุณแฟนๆเนี่ยที่ไปช่วยกันปั่นวิว
ค่ะ แล้วที่สำคัญคือ MV นี้มันก็เป็นการดึงไมค์พิรัชต์ มามีผลงานในไทยครั้งแรกใน
ครับผม ครับ
รอบหลายปีเลยค่ะไปพูดยังไง
ครับ ก็พี่เบลแหละครับพี่เบลก็ได้พี่เบลมาทำมาช่วยในทำใน part เพลงให้ใช่ไหมครับพี่เบลก็แบบเหมือนไปชวนพี่ไมค์มาว่าแบบอยากมาเล่น MV น้องไม้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เขาไปคุยยังไงเหมือนกันก็ตกใจเหมือนกันที่พี่ไมค์ยอมมาเล่น
ค่ะทุกคนบอกว่าหน้าเหมือนกันมากหน้าเหมือนอีกแล้วเหมือนกับพี่ต่อแล้วพี่ไมค์ด้วย
หน้าเหมือนหรอ เป็นเนื้อคู่หรอ
ร่วมกับพี่ไมค์เป็นไงบ้างคะ
สนุกครับสนุกครับดีใจครับดีใจที่แบบ เราก็ติดตามผลงานพี่ไมค์มาตั้งแต่แบบ Full House ตั้งแต่แบบเป็นก๊อปไมค์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูกันตลอดแบบไม่ว่าจะเป็นแบบเวทีแล้วแบบมีรองเท้าแบบมีล้ออะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ดูมาตลอด เออก็ดีใจครับดีใจมากที่แบบเหมือนวันหนึ่งเราได้มาร่วมงานด้วยกันแล้วพอได้ร่วมงานกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบตัวพี่ไมค์เขาก็น่ารักน่ารักจริงๆครับผมแล้วก็แบบพี่ก็แบบแต่พี่เขาขี้เขินอะไรอย่างเงี้ย
เออ จริงๆเราเป็นคนแบบติดตามวงก๊อปไมค์มาก่อน
ติดตามก็ติดตามติดตามหลายๆเพลงเลยครับ
เออ ตอนเด็กคือชอบใครมากกว่ากันระหว่างก๊อฟกับไมค์เนี่ย
ก็ต้องพี่ไมค์อยู่แหละ
เออการันตีแล้วได้มาร่วมงานกับพี่ไมค์เนี่ยประสบการณ์เขามีแชร์อะไรให้เราด้วยไหมคะตอนอยู่ในกอง
ก็เยอะนะครับผมเหมือนที่จริงพี่ไมค์เขามีประสบการณ์แบบด้านการทำงานวงการบันเทิงมาเยอะมากๆอะไรเงี้ยตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบ เหมือนพอได้งานกับเขาแบบอย่างซีนโหนสลิงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ช่วยเรานะเพราะว่าจริงๆแบบเหมือนตัวพี่เองเป็นครั้งแรกของพี่เหมือนกันที่แบบพี่ได้มาโหนสลิงอย่างเงี้ยครับผมเขาก็แบบเหมือนเขาเคยเล่นหนังหรือเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยที่แบบผ่านการโหนสลิงอะไรมาแล้วเขาก็แบบสอน trick เราเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยลองแบบนี้ดูสิลองแบบนี้ดูสิ
เออคือเป็นประสบการณ์หลายอย่างเลยนะโหนสลิงใหม่ด้วยเหรอรอบเนี้ย
โหนสลิงใหม่ด้วยเป็นครั้งแรก
อ่ามีอะไรใหม่ๆใน MV นี้ด้วยไหมคะ
ก็จะเป็นเคมีใหม่ๆมั้งครับเพราะว่าปกติแบบ ปกติเราก็จะแบบ
ค่ะ
เราก็จะมีคนที่มาเล่นด้วยอยู่แล้วพระเอก MV อยู่แล้วอะไรเงี้ยพี่ไมค์ก็อาจจะเป็นเคมีใหม่ๆให้แบบแฟนๆได้เห็น
ค่ะในกอง MV เห็นว่าพี่ไมค์ว่าเราเนี่ยแกล้งเขาอะค่ะ
หนูไม่เคยแกล้งเขา
เล่าหน่อย moment ว่าแกล้งอะไรบ้าง
หนูไม่เคยแกล้งอะไรเขาเลยหนูก็เดินไปเล่นๆกับเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ที่จริงแบบอยากไอ้นี่มากกว่าครับผม
เออ
ice breaking มากกว่าแบบเหมือนเราแบบเราก็อยากจะทำความรู้จักกับเขาสนิทกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเวลาเล่นกันจะได้แบบไม่เขินกันบ้าง
ปรากฏการณ์คู่จิ้นอีกแล้วไงแฟนๆก็
คู่จิ้นอีกแล้วเหรอ
แฟนๆก็แบบว่าชวนแบบเคมีมันดีดีค่ะช่วงนี้
ก็ให้เขาบินกลับมาสิพี่ก็รอเล่นกับเขาอยู่เนี่ย
เออที่สำคัญเพลงนี้เนี่ยลังเลอะค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะพอ feedback มันออกไป4วันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะความรู้สึกพีมันรู้สึกหายเหนื่อยนะคะ
ก็ที่จริงก็หายเหนื่อยนะครับเหมือนจริงๆกับโปรเจกต์เพลงทุกๆโปรเจกต์คือทางทีมแล้วก็ตัวพีเองตั้งใจทำกันมากๆครับผมเราทำการบ้านกันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแบบแนวเพลงที่จะออกหรือว่าคนแต่งอะไรอย่างเงี้ยจริงๆได้ครั้งนี้ก็ได้พี่แอมมาแต่งด้วย
อืม
ก็จริงๆแบบหายเหนื่อยเหมือนกันทีมก็ happy ครับผมกับ feedback ที่ได้รับมาแล้วก็จริงๆแบบพี่ว่าขอบคุณพี่ไมค์ด้วยละกันขอบคุณพี่ไมค์ก่อนเลยที่แบบเหมือนมาเล่น MV ครั้งนี้ให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่รู้สึกว่าแบบเออแบบรู้สึกแบบ appreciate มากแล้วจริงๆแบบเรารู้สึกว่าแบบ เหมือนเราก็ เหมือนก็เป็นแบบความฝันวัยเด็กของเราอะไรอย่างเงี้ยได้แบบได้เล่นแบบ MV กับแบบ ศิลปินที่เราเคยชื่นชอบตอนเด็กๆด้วย
เออมาถึงจุดนี้แล้วเนาะที่สำคัญคือแฟนๆก็เลยงงว่าหลัง MV ออกเนี่ยมันมี IG story ที่แบบว่าเรากับพี่ไมค์อ่ะเล่นแบบเหมือนกับโอ้สงครามกันเหรอ
ก็แบบมี repost กันอย่างเงี้ยแหละครับก็เหมือนแบบพอเรา
เออเออ
repost เขาเขา repost กลับอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าอ่ะก็สู้กลับสิอะไรอย่างเงี้ยเออก็เดี๋ยวรีกลับไปรีกลับไปรีกลับมา
เออ เออแต่เหมือนกับว่าเอ็มแบบ IG story คู่บิวกิ้นก็สู้ไม่ได้นะ <laughs> ปังกว่านะ
ก็บิวกิ้นเขาแบบวันนั้นไปถ่ายงานด้วยกันพอดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกเขาว่าลง story ให้หน่อยได้ไหมโปรโมทเพลงให้หน่อยสิอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาบอกว่าก็ถ่ายเขาสิอะไรอย่างเงี้ย
ทางนี้เรา ค่ะมีเพลงเยอะมากเลยค่ะพีพีแต่ยังไม่มีเพลงเศร้าเมื่อไหร่
เขาบอกว่าเออแบบเรากลับไปหรือยังเพราะว่าแบบเขาตอนนั้นเขารีบจริงๆเขาเลยได้ไม่ได้มีโอกาสอัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าเออไม่เป็นไรครับฝากขอบคุณเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเออจำเราได้ด้วย
เราถือว่าเป็นไอคอนสำหรับการแบบวงการแฟชั่นเลยรู้สึกกดดันไหมคะที่ทุกวันจะต้องแบบเป็นรันเวย์ค่ะ
ก็จริงๆก็ไม่รู้ว่าเป็นเรียกว่าเป็นไอคอนได้หรือเปล่าจริงๆเราก็แค่แบบรักการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า ก็ทุกวันกดดันไหมหลังๆก็อาจจะแบบมีแบบ drop ๆลงมาบ้างเพราะว่าแบบช่วงนี้ซ้อมเยอะจะซ้อมเหนื่อยมากอะไรเงี้ยพอหลังๆก็เลยออกจากบ้านก็แบบเสื้อยืดกางเกงวอร์มละอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหนื่อย เออ อ๋อเห็น
แต่ว่าก็แล้วแต่วันเนี่ยแหละครับที่แบบจริงๆถ้าวันไหนเรารู้สึกว่าเราอยากสนุกขึ้นมาเราอยากแบบใส่ accessory ขึ้นมาก็แบบก็ใส่แต่พี่ว่ามันแล้วแต่วันแล้วแต่อารมณ์ด้วย
เห็นไป go inter หลายรอบมากมีแนวแบบว่าเป็นงาน go inter ไหมคะงานแสดงงานอะไรแบบที่แบบร่วมกับต่างประเทศอะค่ะ
ที่จริงก็มีวางโปรเจกต์ไว้นะครับผมเป็นคนเสนอไปเหมือนกันแต่ว่าจริงๆตอนนี้เหมือนอยู่ในช่วง period ที่เราต้องเคลียร์งานตรงนี้ของเราให้เสร็จก่อนด้วยในแฟนมีตติ้งครั้งนี้ด้วยครับผมแล้วก็จริงๆแบบเหมือนรอโปรเจกต์ที่กำลัง upcoming ขึ้นมาด้วยครับก็มีวางแผนไว้อยู่
เป็นประเทศอะไรคะที่ติดต่อเข้ามา
ที่จริงเราก็มีหลายหลายๆประเทศเนี่ยแหละครับผมก็แบบ
เพื่อนบ้านเรา
เพื่อนบ้าน
ฟิลิปปินส์จีน
เอเชียอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าไปนี่ต้องเตรียมความพร้อมยังไงคะพีพีนอกจากเรื่องการเคลียร์งานแล้ว
ก็ที่จริงพี่ว่าจริงๆจริงๆก็อยากไปนะครับผมแต่เราต้องเคลียร์ตารางให้ดีในการแบบตารางการฝึกซ้อมด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วจริงๆแบบถ้ามีโอกาสได้ไปก็คิดว่าถ้าไปครั้งแรกก็อยากจะไปกับบิวกิ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้ก็พยายามจะหาคิวกัน
อ๋อ
หาคิวให้มัน matching กันอยู่ครับผมเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีงานที่แบบรับกันไว้ด้วยครับก็ช่วงนี้แบบไทม์ไลน์มันค่อนข้างจะเดือดๆไปนิดนึงครับ
อ๋อโอเคสุดท้ายฝากงานเลยดีกว่าค่ะ
ครับผมก็สุดท้ายนะครับฝาก Oppo Reno 7 เอ้ย Oppo Reno 8 T 5G ด้วยนะครับผม ThePortraitExpert นะครับแล้วก็ฝากผลงานผมด้วยครับ
โอเคขอบคุณ